มาแล้วครับพี่น้องครับน้องฮักแพงมาไหว้ครูมาไหว้พระแล้วใส่ชุดขาวเลยมื้อนี้ มื้อนี้ชุดขาวชุดสีบอนเงินครับพี่น้องครับ ชุดสีบอนเงิน เขาทรงผม <coughs> มื้อนี้ทรงผมทรงผมผู้สาว เฮ็ดทรงผมแบบ ผู้สาวผู้สาวพี่น้อง
คนเมา คนเมา จะมีหัวใจครับ
มา หัวใจเด้อลา
แขกไม่เรียบร้อย
อยาก อยากเอา
เสียงอ่อนยามนอนยามนั่งเสียงอ่อนยามนอนยามนั่งมาเป็นกระถางยามไอ้บอสีตอนเป็นที่ที่ตรงตามลมตอนเป็นที่ที่ตรงตามลมหัวใจคนรอตอน สานต่อทีมงานกับลำบวนกันแล้วกันจ้า สายลมพัดโชยพัดต้องสาวผู้ทองออกร้องลำเพลินโยกย้ายเพลินนะละว่าโยกย้ายเพลินเพลินร้องลำเพลินเสียงต่อร้องเสียงคอเสียงเสียงเสียงถึงข้าเสียงแค่ต่อต่อและเสียงก็ออกยังออกโอ้ยแค่ ลูกศิษย์มาฟอนน้ำกันเลยค่ะเด้อ หัวใจคงทองยังบางแต่มีใครบ้างมาเป็นแฟนถึงแม้ไม่เราถึงแม้ไม่เราคงทองในใจก็ไม่หมดแค่นั้นเดี๋ยวนี้ตรงกับตรงหน้าที่แต่พอที่น้องอยากห่วงกันจนเงินไม่ใช่ของสำคัญซึ่งกันแค่นั้นเป็นพอถ้าชอบแล้วนอจึงขอหงทองไป ก่อนนอ รักรักน้องสักหน่อยอยากน้อยละเวว่าบอกเดียวก็ละหักเดียวก้อนเดียวก็ละนักอ่อนนักดีจังไรสิได้เป็นของพี่ก็บอกให้ดีดอกอย่าเป็นยังอย่าลามมาสั่งเด้ออาย หงทองไม่เคยรักใครดวงใจฝากใครเขาจองหงทองไม่เคยรักใครดวงใจฝากใครเขาจองหัวใจของห้องวางเปล่าเสมอไม่เคยจะเพ้อละเมอละเพียงแต่แค่แค่ชอบยอมใจก็ขอให้ดวงใจรักจริงอย่ามาขออีกแล้วพี่ไปหาแฟนใหม่ขอทิ้งอายอย่าเบาพัดขอเอาอายอย่าว่าละยามันหัวบอกหัวถ้าพอให้แต่กระเทินละโอ้กระเทินมาได้อยู่บนบกสีดาบนเด็กด้วยที่เล่นกับสู้แต่กับเพื่อนหน้าเขาละยาอายพันเต้าต้นดอกละนาพี่ชายนาละนาพี่ชายนาไอ้หงทองงามไอ้เทไว้อกพี่เทใส่น้ำอาย ขอบคุณค่ะ
มื้อนี้ มื้อนี้ก่อนที่แรกหนูเกินได้ม่วนเกินได้ม่วนบ่
แต่ว่ามีมันมันแปลง
เขาเขาก็พอเห็นได้ยินอยู่แต่ก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังถือว่านิดหน่อยซั่นนี่ถือว่าถือว่าม่วนเกินได้ม่วนและก็เดินก็ได้ม่วนและบัดนี้ ก่อนที่สองก็ขึ้นบ่ถือเขาอีกแล้วที่ขึ้นบ่ถือช่วงอีกแล้ว
พ่อแต่ว่าอัน
สิ่งสิ่งที่นี่
หนูน่ะถามถามอาจารย์เต้ยแล้วเด้ค่ะ
เออเขาสโลว์ให้ขึ้นบ่
มันถูกถูกของแล้วค่ะ แค่ว่าหนูลากยาวซื่อๆหนูลากเสียงยาวซื่อๆพ่อก็เลยคิดว่าหนูอ่ะพ่อก็เลยมานับตอนที่หนูสูดเสียงแม่นบ่ค่ะอวยแขน
เขาสโลว์ให้ขึ้นบ่ เออ ลากเสียงยาวซื่อ เออๆหนูน่ะยาวเกินไปบ่
ที่จริงอ่ะมันถือของแล้วค่ะพ่อ
ถืออยู่แม่นบ่อาๆลากเสียงยาว
แต่ว่าหนูน่ะลากเสียงยาว โอ้ยแขนประมาณสองห้องค่ะ
อาๆๆเพราะถือว่าหนูหนูลากเสียงยาวเนาะ
แม่นค่ะ
ก็เลยขึ้นบ่ถือเขาเนาะ
เพราะหนูอัน
เอาล่ะ
เพิ่นว่าถูกอยู่แต่ว่าพ่ออาจจะนับตอนที่สุดเสียงหนู
เออเสียงเสียงหนูสุดน่ะก็คือจั่งพ่อนะคือจั่งอยู่ในแผ่นเขาน่ะเอาถือว่าถือกันบ่เอาดีๆๆอ่าอ่าเอาถือก็ถือเพราะก่อน <coughs> ก่อนลำก่อนนี่มันขึ้นยากอยู่แล้ว
แม่นค่ะ
ไผขึ้นมันก็ขึ้นบ่ถืออยู่แล้วช่วงจังหวะช่วงจังหวะนี่หนึ่งสองนี่เอาถือว่าม่วนทั้งสองล่ะมื้อนี้ผ่านละ
แต่ว่ามื้อนี้คอแห้งแรงค่ะ คอแบบ
คือบ่กินน้ำก่อน
หนูกินน้ำเข้าไปแล้วค่ะ แล้วคอแห้งเลยพ่อ
ติเอาคือเป็นซั้น
ลงมาก็เสียงแหบค่ะเว้าตอนแรก
เอ้
น่าจะบ่แม่นหนูสิเริ่มเป็นอีกแล้วบ่ค่ะ
เป็นหยังอะ
อย่าเด้อเป็นไข้แหมค่ะ
ฮ้วย
หนูย้าน
ไปกินยาลัดไว้
มันเป็นคอแห้งแบบต้องการน้ำตลอดเวลาแหมค่ะ
เออไป
เกือบสำลักน้ำลายพร้อม แต่ว่าหนูอะไปลงหม้องอั่นกล่อมนอนนิดหนึ่งหนูก็เลยอืดค่ะ ก็เลยขึ้นได้
เออ เออ
บ่ซั้นสิสมัครเลย
กินยาลัดไว้กินยาลัดไว้เด้อเอามื้อนี้ม่วนม่วนม่วนทั้งสองก่อนแหละ
ขอบคุณค่ะ
ม่วนทั้งสองก่อนดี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 ถือว่าสองก่อนนี่ผ่าน
แต่ว่าอาจสิอั่น ตอนเกริ่นน่ะมันแปลงหนูก็ตกใจอยู่
พอได้ยินอยู่ว่าแต่คือเสียงคือเสียงมันแหบไปเลยน่ะคือเสียงบ่เสียงบ่มีเลยช่วงนั้นมันสิขาดไปเลยน่ะพอได้ยินอยู่ก็บ่เป็นหยังแต่ว่ากลับคืนมาก็ได้ม่วนคือเก่ามื้อนี้เกินได้ม่วนเกินแบบนี้แหละเกินได้ม่วน
แบบใดคะพ่อ
ว่าแต่จะแต่ว่าห้ามลากเสียงยาวเกินไปบางบางที
มันแตกต่างกับมื้อปกติท่อนใดคะ
บางหนูลากเสียงยาวเกินบางทีอาจเสียงหนูมันพลังมันสิเบิดก่อนแหม
แม่น
อย่าลากยาวมื้อนี้ถือว่าพลังพลังเสียงมันได้ซื่อเดะถ้ามื้อใดพลังเสียงบ่ได้แล้วอย่าลากยาวมันสิรู้ตัวเจ้าของอยู่ดอก <coughs> ตอนเล่นเสียงแหม
มื้อนี้น่ะหนูเล่นคำว่า อั่น สีเสียงเศร้า มันก็เลยไปเศร้าหม้องแป่งตึ้ง หนูสั่นแหมค่ะสีเสียงเศร้า
อืม เออ
หนูพยายามแบบเฮ็ดให้มันเศร้าแต่เฮ็ดบ่ได้มันสิแป่ง
เออ เออเพราะว่าหนูลากยาวเกินไปไงมื้อนี้มันคืออ่าลมมันพอซื่อๆว่าซั่นเถอะคันมื้อใดลมบ่พอหนูสิแปลงทันทีสิแปลงคักกว่านี้ว่าซั่น
เพราะว่าหนูเป็นคนมีเสียงทองหลายแล้ว
อืมๆ
เสียงทองนี่หลาย
อืมเสียงทองจักหน่อยก็ออกเสียงเฮฟวี เอามื้อนี้ถือว่าเกินม่วน
ค่ะ
ได้ลดเล่นเสียงลากยาวลงนิดนึง
ลดอีกแล้วเนาะค่ะ
ลดอีกลดอีกกันเจ้าของเสียงพลังพลังเสียงสิบ่พอพลังลมบ่พอคันบ่พอแล้วปุ๊บมันมันสิแปลงทันที
หงทองพ่อได้ยินเสียงหนูร้องบ่ค่ะ
ได้ยิน
หนูบ่ได้ยิน หนูบ่เคยได้ยินเจ้าของเลย
ร้องม่วนนี่ล่ะม่วนนี่ล่ะ
หนู
ม่วนม่วนบ่มีเสียงออกดังหงทองบ่มี มื้อนี้เสียงออกดังก็บ่มี ก่อนแรกก็ได้ก็สิมีแค่ นิดหน่อยพอพอคือซื่อๆแต่อันบ่แม่น
บ่ได้น่าเกลียดแม่นบ่ค่ะ
บ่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 ม่วนม่วนม่วนเอามื้อนี้สุดยอดสุดยอด
ค่ะ มื้อนี้ปทุมมาสิได้ ออกกองอีกแล้ว
อัน คือมีแต่ปทุมมาสิมีแต่ก่อนก่อนออกเด้อก่อนเข้าบ่มีให้หนูเข้ามาเลยแม่นเข้ามาเลย
แม่นค่ะหนูก็คือออกไปเลยแม่นบ่ค่ะ เดี๋ยวพ่อมาเทรนให้หนูใหม่หนูขอแบบว่า หนูหนูว่าหนูเว้าน้อยเกินไปไหมคะ
เออบ่น้อยเกินไปแหละ
แบบว่ามันเป็นฉากที่แบบ ฉากหนึ่งอะเนาะปทุมมาแบบถูกลากไปจั่งซี้แหมค่ะหนูอยากแบบว่าเล่นหลายกว่านี้
อืม ตอนเขาลากออกไปให้หนูว่าปทุมมาบ่อยากไปบ่อยากไปว่าเป็นช่วงๆไป จนก็ว่าเข้าไปเลย จนจนก็ว่าย่างเวียดฉากไปเลย
เสด็จแม่ช่วยปทุมมาแหน่สิบ่ค่ะ
บ่บ่บ่คำว่าซอยปทุมมาบ่อยากไปจะได้พอจะได้ปทุมมาบ่อยากไปซื่อๆนี่แหม ให้เว้าจนสุดพุ่นล่ะ ให้เว้าเป็นช่วงๆนะ
บางคนมาคอมเมนต์ก็บอกให้หนู อั่น อั่น ตำ อั่น ทหารลากไปน่ะบ่แม่นย่างไปซื่อซื่อเดะ
อืม
ต้อง
หมายถึงว่า
ขัดขืนแม่นบ่ค่ะพยายามขัด
เออคือยังบ่อยากไปนี่นะ ให้เป็นเป็นแบบก็ยังบ่อยากบ่อยากไปนะ ก็เว้าไปนำปทุมมาบ่อยากไปสิได้บ่ปทุมมาบ่อยากไป นะนะ เอาโอเคคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับน้องครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ